เราพูดถึงเส้นลูกเสือมาเยอะแล้วเราพูดถึงค่ายรอดอกันดีกว่า
เอาปีแรกเลยก็ได้ตอนผมม.4อ่ะ
เมื่อปีสี่มันยังฝึกปีหนึ่งอยู่นี่มันยังไม่เข้าค่ายใช่ไหมต้องไปค่ายปีสองปีสองปีสามใช่ไหม ใช่ปีสองนี่3 วัน 2 คืนถ้าจำไม่ผิด
อ่าปีสอง3
แต่จริง
วัน 2 คืนปีสาม สัปดาห์หนึ่งป่ะ
5 วัน 4 คืน
5 วันเออ5 วัน 4 คืน
อ่ะ ปีสาม5 วัน ปีสองจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่เพราะว่ามันแป๊บเดียวแต่ว่าปีสามนี่ตราตรึงมาก จำร้านก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
<laughs>
ก่อนเข้าค่ายที่ปะก่อนที่เข้าค่ายที่จีนเนี่ย
อ๋อ อ๋อ คือก่อนที่เขาจะให้เข้าค่ายเหมือนเขาจะแวะก่อนแวะกินร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนใช่ไหม
ใช่ผมจำชื่อร้านไม่ได้แล้ว
อืม
ทุกวันนี้ผมยังเห็นอยู่นะเพราะว่าบ้านผมอยู่แถวปราจีนผมยังเห็นอยู่ ผมจะเรียกร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวทำใจ <laughs> เพราะมันอยู่ก่อนถึงป้ายนี่อยู่ก่อนถึงทางเข้าค่ายแบบนิดเดียวจริงๆร้านก๋วยเตี๋ยวทำใจกินก่อนทำใจก่อนแล้วค่อยเข้าค่าย
อืม
แต่ผมจำได้ว่าที่ค่ายนี่โห เรื่องที่แย่ที่สุดก็คือ ฝุ่นนะครับ
อ่าฮะ
มันเยอะมากอ่ะมัน อันนี้ไม่ได้โสโครกเลยนะมันเยอะจนแบบหายใจแทบไม่ออกอ่ะแบบแล้วแบบบางคนนี่คือแคะขี้มูกออกมานี่คือแบบ สีดำเลยนะเว้ยมัน
เออเออ
ฝุ่นมันเยอะสุดๆเลย
เออเออแล้วก็
แล้วยิ่งเราไปเดินสวนสนามอ่ะ
เออก่อนที่เข้าค่าย
เออฝุ่นมันยิ่งกระจาย
ก่อนที่เข้าค่ายมันเราจะแบบเจอเราจะสวนสนามกับคนที่เขาเข้าค่ายเสร็จแล้วอ่ะจำได้
โอ้โห
แล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาจะชอบแล้วเขาจะชอบ
โอ้โห พูดแล้ว ผมจำได้เลย
เขาจะขู่เราด้วยมั้ง
โชคดีนะ
เออประมาณนั้น
เออโชคดีนะมึงเจอแน่อะไรเงี้ยโอ้โห
เออ
โอ้โหให้กำลังใจกูดีเหลือเกิน
แล้วเราก็ไปทำต่อมั้งไม่รู้อะเหมือนของเราก็ไปทำต่อทีหลังปะ
ไม่ของเรามันช่วงท้ายๆแล้วมันไม่ค่อยมีใครมาไม
อ๋อ่
น่ามีใครมาต่อเรามั้ง
เออว่ะ เออ
เออผมจำได้ว่าตอนที่เราออกจากค่ายอ่ะ เออตอนปีสามนะผมจำได้ว่าทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กูรอดแล้วกูจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะ ซึ่งสิ่งที่แย่สุดอีกต่อมาของค่ายก็คือ อืมการนอน เอาจริงเต็นท์ไม่ได้แย่ มันเป็นการตอนนี้มันนอนเต็นท์แต่เต็นท์ไม่ได้แย่ ที่แย่คือมันร้อนชิบหายเลย
เออ
ผมจำได้ว่านอนไม่หลับเพราะมันร้อนมากผมเลยต้องเอาทิชชู่เปียกอะแบบถอดเสื้อแล้วทิชชู่เปียกอะมาแปะตามตัวให้มันเย็นแล้วหน่อยแล้วค่อยนอน อืม แต่มันร้อนมากร้อนจริง แต่รู้สึกว่าปีสองมันจะฝนตกมั้งถ้าจำไม่ผิดปีสองมันจะฝนตกแล้วหลายเต็นท์มันเป็นรูมั้งน้ำมันก็เลยเข้าเขาก็เลยให้ไปนอนที่ประชุมแต่ปีสามไม่ตกมันร้อน ร้อนทีเดียวและกิจกรรมที่จำได้ว่า มันจะมีกิจหนึ่งที่ให้เราแบกปืน
อ๋อ
แบบสมัยสงครามโลกที่
อ๋อ อ๋อ
แม่งก็เก่าละเก่าแล้วหนักหนักที่เหี้ยหนักชิบหาย
เออถืออะไรนั่นน่ะเราต้องเดินด้วย
เออถือไปด้วย
เดินนานด้วยอ่ะ
อืม ไอเดินน้ำไม่เท่าไหร่ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งให้คลานเว้ยจำได้ไหม
อ่าจำได้จำได้
ผมจำได้ว่าคลานแบบโอ้โห ผมแบบแสบมากเลยเพราะว่า มันเป็นดินลูกรังอ่ะดินแบบก้อนแหลมๆอ่ะหินก้อนแหลมๆอ่ะโอ้โหต้องคลานไปโอ้โหแล้วมีปืนได้ด้วยน้ำหนักยิ่งเพิ่มบอกเลยว่าแสบและเจ็บมากตามข้อต่อเวลาคลานเนี่ย แล้วก็มีช่วงหนึ่งว่าตอนใกล้ๆตกเย็นอ่ะที่มันให้หมอบที่เขาให้หมอบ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 ตั้งปืนเล็งตั้งปืนเล็ง
อืม
แล้วโอ้โหตั้งแต่4-5 โมงมั้งยาวถึงทุ่มหนึ่งอ่ะจนมืดอ่ะยังต้องนั่งแช่ตรงนั้นอ่ะไม่ใช่ว่านั่งแช่ดิต้องแบบ นอนแช่เออเรียกว่านอนแช่ตรงนั้น
อืม
แล้วรหัสที่ให้วันนี้ให้มันทำไมวะ จำได้ไหมมันจะมีรหัสด้วยตอนกลางคืนน่ะ แบบว่าถ้าแบบ เดินเดินอยู่แล้วแบบ เขาพุ่งเข้ามาเงี้ยปุ๊บแล้วแบบจ่อถามรหัสเราแล้วตอบไม่ได้ไปก็โดนลงโทษจำได้ไหมรหัสก็คือเสือดำ
อ๋ออ๋ออ๋อจำได้
เออแล้วก็ตอบว่าจงอางไฟอะไรเงี้ย
ถ้าตอบผิดเราจะโดนลงโทษใช่ป่ะถ้าตอบผิดอ่ะ
ซึ่ง ยันจบอ่ะ เออซึ่งยันจบเราก็ไม่มีใครมาถามอะไรกูเลยไม่มีใครถามใครเลยด้วยซ้ำ
เออ เออ
เพราะว่าคืนนั้นน่ะจริงๆมันต้องเป็นการแบบเดินป่าแบบสำรวจแยกมั้งแล้วอยู่ๆ กูฝึกคนใหม่เขาก็เข้ามามั้งแล้วเขาก็ เปลี่ยนมั้งเปลี่ยนไปเป็นไอ้นี่แทน
อืม
เป็นแบบแทนที่แบบจะเดินแยกเออเป็นคู่ๆไปรู้สึกว่าจะเป็นเดินแบบกลุ่มแบบว่า เหมือนอะไรเขาเรียกว่าการ stealth ใช่ไหมแบบว่าการฝึก stealth แบบเป็นกลุ่ม
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะว่า เป็นการฝึกอย่างเดียวมั้งในตอนนั้นที่ เราทำแล้วออกมาดี อืมจำได้ว่าตอนนั้นเขาชมเลยว่า
อ๋อเราทำได้ดีมาก
โรงเรียนเราทำได้ดี
เออ
เออจำได้โรงเรียนเราทำได้ดีมากเลยครับแบบทุกคนชมกันหมดเลยกูแปลกใจมากเลยอะไรวะ
เหมือนมันจะเป็นแค่ครั้งเดียวว่าที่เขาชมอ่ะ
ใช่แค่ครั้งเดียวตลอดการเข้าค่ายคือครั้งเดียว
ครั้งเดียว แต่รู้สึกดีนะ
เพราะว่าเราย่องย่องเงียบเงียบมาก
แต่รู้สึกดีนะเพราะว่ามันเป็นวันสุดท้ายคือไอ้คืนสุดท้ายพอดีด้วย มันเลยแบบ
เออคืนก่อนใจนะ
จะได้จบจบสักที
ใช่ stealth แบบ stealth เงียบมากๆหรือไม่ก็กลัวโดนทำโทษกันมั้งก็เลยแบบ
เออ
stealth กันดีเหลือเกิน
เออแล้วก็ได้ไปนอนสักทีอะไรจำได้แต่จำได้ว่าเขาจะให้เข้าเวรด้วยอ่ะ
อืม
แบบผัดเป็นเข้าเวร
ใช่ใช่มีเวรมีเวร
แล้วแล้ว
โอ้ยเวรนี่เป็นอะไรที่ตราตรึงมากเพราะว่าเราทุกคนจะต้องจำรหัสให้ได้ ไม่ใช่รหัสดิ
อ่า
มันคือเขาเรียกอะไรวะ คำกล่าวอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าเขามารายงานอ่ะให้เขาเออถ้าเขามาเช็คแล้วเรารายงานอ่ะกับผมนาย จุดจุดจุด อะไรวะจำไม่ได้ละ
อืมจำไม่ได้นะ
กับผมนายจุดจุดประจำ ค่ายจุดจุด ได้รับหน้าที่อาสาพเวรตั้งแต่ยามจุดจุดถึงยามจุดจุด
จำหมวด อ๋ออ่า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 
ขณะนี้ เหตุการณ์ปกติครับอะไรประมาณนั้นแหละเออแล้วทำได้เลยว่ากูต้องมาตื่นฟังอะไรอย่างเงี้ยบางทีกูจะหลับแล้วอยู่ๆแบบกับผมกูสะดุ้งตื่นเลย
เออคือ
เออ
แล้วเต็นท์มันใกล้ๆด้วย
แบบ กูฝึกไม่ก็ปั่นอ่ะ เออกูบางทีกูฝึกไม่ก็ปั่นว่าเสียงเบาเสียงเบา แล้วบางทีถ้าแบบรายงานผิดไม่แต่คำเดียวอ่ะหรือแบบเราไปแต่งประโยคเองอ่ะ
อืม อืม
แบบที่ไม่ใช่แบบทุกประโยคแบบเป๊ะๆที่มันเขียนบนกระดานอ่ะเราไปแต่งเองอ่ะแบบสักคำหนึ่งหลุดๆเข้าไปอ่ะ ผมจำได้ว่า ถ้าไอคนรายงานไม่โดนก็โดนยกค่าย
อืม
แล้วไม่เป็นอะไรที่กดดันมากเว้ย กดดันแบบไอคนรายงานแบบไม่อยากใจนั่นเลยแต่ผมจำได้ว่าคิวผม ผมจำได้ผมกับอู๋อ่ะคิวไล่ๆกันถ้าไม่ผิดนะแต่ว่าของเราไปช่วงใกล้เช้าประมาณช่วงตี 4ตี 5มั้งเลยไม่มีใครมาดู
เออแล้ว
ซึ่งก็
ดีแล้ว
โชคดีหน่อย
เออแต่จำได้ว่าทรมานมากเพราะด้วยว่าช่วงนั้นมันเป็นหน้าหนาวพอดีอ่ะแบบตื่นมาโคตรหนาวอ่ะ
ใช่ก็ปี 3ไปแหละ
เออ
ที่ตอนที่คือแรกๆมันจะร้อนแล้วคืนด้านหลังอ่ะแม่งลมมันจะแรงมากแล้วมันก็หนาวมากด้วยแม้แต่ตอนกลางวันยังหนาวเลย
เออ เออเอ้ยเจอหมาป่ะตอนเฝ้ายามอ่ะเจอหมาตัวหนึ่งด้วย ได้เจอ
เออมี
มีหมาตัวนึง
หมาของ ในค่ายเขามั้ง
จำได้เขาเรียกหมาว่าอะไรนะ อะไรสักอย่างอ่ะ หมาเหมือนหมามันชอบเดินมาดู
เออแต่ผมจำได้นี่ได้
ตอนฝึกอ่ะ
มันจะมีอยู่ฐานหนึ่งที่เขาแนะนำเรื่องอะไรวะพืชในป่าแบบเถาวัลย์อย่างงี้มีน้ำนะมันกินได้
อ่าฮะ
เออนั่นน่ะคือฐานที่ผมรู้สึกว่าเป็นฐานที่ดีที่สุดแล้วเพราะว่า เหมือนได้ความรู้จริงๆไอ้ฐานอื่นอ่ะมันพานอกเรื่องหมดเลย
อ่าฮะ
แล้วก็มีอะไรอีกอะ ยิงปืนยิงปืนนี่มันต้องมี
อืม
ผมจำได้ดีเลยเพราะว่าเพื่อนอาร์ตเราทำเรื่องไว้เขาเกือบฆ่าผมโดยไม่รู้ตัวเขาใส่กระสุนผิดด้าน
อ่าฮะ อ่า
นึกออกไหมปกติกระสุนเนี่ยเวลาใส่แม็กอะมันต้องใส่ออกตัวใช่ไหม
อืม
แต่แกเอาหัวกระสุนเนี่ยใส่เข้าตัวเว้ยใส่เข้ามาในแม็กอะนึกออกไหมหันเข้ามาหาตัวผมอะ
อืม
ซึ่งถ้าเอาไปใส่ในปืนไปปุ๊บอะ แล้วยิงอะ มันหัวกระสุนอะมันจะพุ่งทะลุปืนมาหาผมเว้ย
เออ
แทนที่มันจะยิงออกไปอะมันจะพุ่งมาหาผมอะหรือไม่ก็ระเบิดตรงนั้นเลยอะ
อืม
เออดีนะที่แบบตอนนั้นผมก็ไม่สังเกตไงเพราะว่า
อืม
ตอนนั้นผมก็ตั้งเป้าเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนผมก็มองแต่ปืนใช่ไหมกับมองเป้าเพราะว่าผมไม่ได้อนุญาตให้แบบให้หันซ้ายหันขวาเงี้ยเดี๋ยวโดนเบิร์
อืม
ก็เลยไม่ได้มองอะไรอาร์ตก็ใส่กระสุนผม เสร็จปุ๊บ ผมก็ยิงกระสุนมาเลยปุ๊บหยิบแม็กมาแล้วเตรียมจะใส่ละสักพักนั้น ครูฝึกเขาก็เดินมาเว้ยแล้วเขาก็มาเคาะกระโหลกผมเป้งใส่หมวกอยู่ใส่หมวกทหารอยู่เป้งแล้วก็แบบบอกเฮ้ยมึงรู้ปะเนี่ยเพื่อนมึงอ่ะมันอยากจะฆ่ามึง
เออ
ผมก็แบบฮะ อะไรครับแล้วเขาก็ยื่นแม็กให้กูดู โอ้โหไออาร์ตมันใส่กระสุนผิดด้าน
เออ
<laughs> มันใส่กระสุนผิดด้านผมก็เกือบใส่เข้าไปลำเพลิงแล้วยิงแล้ว
แล้วถ้ายิงออกไป มันเป็นไงมันจะระเบิดอะ
ผมก็ตายดิ
อะไร
ใช่ตามหลักมันจะระเบิด เออตามหลักมันจะระเบิด
อืม
คือการทำงานของกระสุนน่ะเหมือนกับ
อืม
เวลาเรายิงเวลาเราลั่นไกใช่ไหมตัวไกอ่ะมันจะเข้าไปจิ้มไอ้ตรงท้ายกระสุนน่ะเพื่อให้ตัวท้ายอ่ะมันระเบิด
อืม อืม
แล้วก็จะปล่อย ไอ้หัวกระสุนที่น้ำแหลมอ่ะพุ่งออกไปเออผ่านลำกล้องผ่านลำเพลิงปืน
อืม
แต่ลองนึกสภาพว่าไอ้หัวแหลมแหลมมันอ่ะ
อืม
มันมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
อืม
ถ้าผมลั่นไกอ่ะไกก็จะไปชนกับไอ้หัวแหลมแหลมตรงนั้นอ่ะ มันก็จะบึ้มตรงนั้นเลยอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วนึกสภาพเราประทับปืนอยู่อะใกล้ๆกับตาเราอะใกล้ๆกับหน้าเราอะผมแหกแน่นอนผมบอกเลย เสี่ยงตายแบบไม่รู้ตัว
เกือบ เกือบแล้ว
ใช่ผมเกือบ
เกือบเกือบ
ผมอะจำได้ผมมองผมหันไปมองโคตรอัดเลยเว้ยผมหันไปมองโคตรอัดเลยว่ามึงทำอะไรของมึงเนี่ย ผมจำได้ว่าอัดบอกอะไรไหมอัดบอกว่ากูไม่รู้อ่ะกูไม่เคยใส่กระสุนโอ้โหกูปวดหัวเลยโอ้ไม่เคยดูหนังไงวะ
เอาจริงว่ากูยิงไม่โดนเลยมั้ง ยิงไม่โดนสักอย่างเลย
โอ้ย ของผมนี่คมๆเลยเข้าคมๆมันมากแต่ว่าปัญหาคือ
อืม
มันมีของใครก็ไม่รู้มาเต็มเต็มเป้าเลย
อืม
มันเป๋มากไงก็ไม่รู้อะเต็มเป้าผมเลยผมมีอยู่10 นัดแม่งมา20 นัดเลย
อ่ะ กระสุนอื่น
ส่วนคนอื่นอ่ะใครไม่รู้อะยิงมาหาเป้าผมอะเต็มไปหมดเลย อืมแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกว่า
อืม
มันต้องมีตั้ง4-5 วันแล้วก็กลับมาก็ได้เออเออจะมีอยู่วันหนึ่งที
อ๋อมี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเล่าก่อนเล่าก่อนมันนึกอยู่อันนึง
่ เอาว่ามา
เออมันจะมีที่เขาให้เราไปเก็บขยะป่ะหรือไปทำแบบเขาเรียกอะไรวะทำอาสาสมัครอ่ะ
เออ อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่แต่ว่าอันนั้นรู้สึกว่ามันจะคัดคนไปมั้งมันจะแบ่งคนไปนี่ไม่ได้ไปกันทั้งหมด
ใช่ เรา เราได้ไปใช่ไหม
ที่เรานั่งกันไป
เออเราได้ไปอ่ะเหมือนโชคดีหน่อย
ก็ใช่เราได้นั่งรถไป
อืม
แต่รู้สึกว่าเก็บขยะได้ไม่เยอะมั้งมันเหมือน จำไม่ผิดเหมือนเราไปปุ๊บเขาเก็บกันเสร็จหมดแล้วอ่ะถ้าไม่ผิด
อืม เราไปเดินเดินเฉย
อืมเหมือนไปนั่งรถเล่นเฉยๆอาจจะไม่ผิด แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่ไม่ได้ทำอะไรมากนอกจากไปกรอกสารพัดกรอก กรอกข้อมูล ทำเอกสารเออน่าจะวันก่อนออกแต่ไม่ผิดนะหรือไม่ก็วันที่ออกกันแหละ
อืม
ไปเซ็นเอกสารเรื่องนู่นนั่นก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือเซ็นเอกสาร
อ่าเซนเหรอ
ประสบการณ์
เออกำลังนึกอยู่เซนอะไรวะ
อืม ไอ้นี่ไงพวกสอดออะไรพวกเนี้ยจำได้ไหมให้เราไปนั่งทำกันอยู่อ่ะที่เขาบอกว่าตรงนี้ต้องเขียนอย่างนี้อย่างนี้นะห้าม
อ่าอ่าอ่า อ๋ออ๋ออ๋อวันสุดท้าย
เออห้ามลบนะถ้าลบก็ผิดนะ
วันสุดท้ายวันสุดท้ายใช่ไหม ก่อนกลับก่อนกลับอ่ะ
อืมอืมประมาณนั้นอ่ะ
เพราะว่าวันสุดท้ายก่อน
ไม่ก่อนไม่มันไม่วันก่อนกลับก็กลับอ่ะ
วันกลับวันกลับวันกลับก่อนที่รถจะมารับเราเขาจะให้มานั่งทำเนี่ย อ๋อแล้วก็วันที่สี่เขาให้กระโดดหอกระโดดหอใช่ป่ะ
แล้วก็มี เออลืมได้ไงว่ากระโดดหอโอ้โหไม่ธรรมดา
เออเนี่ยพอเชื่อมโยงเรื่องได้อยู่เริ่มเชื่อมโยงเรื่องได้แล้ว เออเออเขาให้โดดหอ
ทำอะไรได้ไหมตอนหนหอ
อืมโดดหอเหรอเขาจะให้เราทำอะไรวะขึ้นปีนขึ้นก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่เอ้ยเดี๋ยวมันต้องมีรายงานตัวก่อนป่าวะ
อืมจำไม่ได้ว่ะ
จำได้เหมือนมันจะมีรายงานอยู่สองช่วงคือรายงานตั้งแต่ก่อนขึ้นก็คือล่างๆเลยล่างฐานแล้วพอปีนขึ้นไปข้างบนเสร็จปุ๊บก็ต้องไปรายงานกับ
อ่า
คนข้างบนอีกทีนึง
อ่าฮะ
ว่าจะโดด ก็ผมจำได้ว่ามีรายงานก็คือสองช่วงช่วงก่อนขึ้น แล้วก็ ขึ้นไปข้างบนแล้วกับครูฝึก แล้วผมจำได้ว่ามันค่อนข้างจะวุ่นวายมากเพราะว่าไอ้คนข้างบนบางคนมันไม่โดด
อ่าฮะ
ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่มันก็สูงแหละ ก็ถึงมันจะมี safety เยอะแต่ก็เข้าใจแล้วมันสูงคงไม่อยากจะโดดกัน
ไม่กล้าโดดเลย
ผมจำได้คนก่อนหน้าผมจำได้คนก่อนหน้าผมมันเกาะเว้ยมันเกาะหนึบเลยอ่ะจนแบบครูฝึกสองคนอ่ะ พร้อมใจกันดันอ่ะนึกออกไหมแบบดันที่ลงอ่ะแม่งก็ไม่ลงเว้ยมันเกาะหนึบเลยอ่ะ
อืม อืม
ผมก็แบบไปยืนรออยู่สักพักตั้งนานนะว่าเมื่อไหร่มันจะ ออกทีวะ มันจะเอามีนับไม่ใช่ไม่ผิด1,100 1,200 1,300โดดล่มวูบมาวูบมาสักพักแล้วก็ ดึงร่มทิพย์ใช่ไหมมันจะมีดึงร่มทิพย์มันเป็นชูชีพแบบไม่มีร่มมันติดสลิงไว้เฉยเราแค่โหนตามสลิงเราแค่ทำฟอร์มว่าดึงร่มเฉย
อืม อ่า อ่า
ทำฟอร์มแค่ดึงร่มเฉยปุ๊บ แต่จำได้มันเป็นใช้เวลานานมากนานสุดๆเพราะว่ามันมีหลายคนที่มันไม่ยอมลง ไม่ยอมลงแบบไม่ยอมจริงๆเลยอ่ะ
อืมจำได้ว่า ตอนไม่กล้าโดดมั้ง อื้อ ขาสั่นด้วยเปล่าไม่รู้
มันสูง
เออมันสูงจริง
มันสูงจำได้
แล้วส่วนตัวเป็นโรคกลัวความสูงด้วยไง ไอ้เหี้ย
ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมไม่ค่อยมีปัญหาผมจำได้ผมรายงานเป๊ะมากเป๊ะจนแบบครูฝึกเขาเซลอะว่าเฮ้ยมึงเป๊ะจังวะ
อืมอืม
แล้วพอโดดปุ๊บผมก็โดดเลย
อ่าฮะ
ผมก็โดดเลยผมไม่ได้ ถามว่ากลัวความสูงไหมผมจริงๆผมก็มีความประมาทกับความสูงนะแบบมันคืออยู่ที่สูงๆอ่ะทุกคนก็ต้องประมาทนั่นแหละไม่แปลกแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกแค่ว่ามันยังไงเดียมันก็โดดลงปกติอะแบบถ้าผมแค่คิดในใจว่า
อืม
ทำมาทำไปเหอะให้มันจบอะ เพราะว่าผมรอนานไงทำแบบให้มันจบๆไปก็เลยแบบโดดล่มบุ๊บ โดดถอกตัวไปเลยวู้ไล่ลงสลิงปุ๊บจบเลย easy มาก
อ่าฮะ
แต่ก็จะมีหลายคนที่มันจะแบบ
อ่า
<coughs> ตึงเวลาหน่อยมันเลย ช้ามั้ง ผมจำได้ว่าค่ายมันใหญ่ กว่า
อืม
เราจะเดินอ่ะกว่าเราจะเดินไปถึงตรงนั้นน่ะเราต้องแบบโอ้ผ่านอะไรผ่านเนี่ยนะผ่านป่าผ่าน
อืม
ถนนผ่านโอ้สารพัดถ้าจำไม่ผิดเพราะค่ายมันใหญ่มากค่ายปราจีน
อ่าฮะ
ผมว่าค่ายไอ้ตัวนี้มันอยู่ไอ้ตัวโดดหอมันอยู่ ตรงไหนก็ไม่รู้แต่ต้องเดินนานได้ผิดจากที่พักเราอะนะ
อืมใช่ใช่
แล้วก็มีอะไรกัน
อืม
พังหน้าพังหน้า ถ่ายพังตัวจำได้ไหม
อ่าฮะ จำได้อยู่
เออพังหน้าพังหน้าเริ่มจากเอากิ่งไม้นู่นนี่นี่มาเสียบตามตัวแล้วหนักสุดคือพังหน้า
จำจำ
พังไม่เยอะพังไม่ดีก็
โดน โดนเขาเล่นอีก
นั่นแหละโดน
ทำอะไรก็โดน
โดนเขาแบบพรางจนแบบมิดเลย
เออเออเออเขาจะป้ายเราอ่ะ
หลังจากป้ายเนี่ยผมจะผิดนี่มันมีกิจกรรมนี่เหรอเข้ากล่องได้ไหมเหรอ
อันนี้จำไม่ได้ฮะ
เหมือนเขามาแจกมั้งหรือสักอย่างเนี่ย
อืม
มีหลังจากพังหน้า เขามีข้าวกล่องกันสักอย่างมาแจกอ่ะมันอยู่สองอย่างอ่ะแล้วก็สลับข้าวกล่องกันว่าใครจะได้อะไรไป
อืม
แต่ก็อร่อยนะถ้าไม่ผิดมันเป็นข้าวกล่องที่น่าจะอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาในค่ายเลยซ้ำ
อ่าฮะ
แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ
เอ๊ะอันนี้ยังไม่ไปค่ายชมรมเลยใช่ไหมเนี่ย
เออเออ มีค่ายชมรมไม่ลืมได้ไงค่ายชมรมเราพักเรื่องวันนี้มาเราไปค่ายชมรมดีกว่า
In the right land, floating over brown shadows, wearing their side hug, for in passing, want to be grown.